สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปดาวโจนส์นะครับ ประจำค่ำคืนวันศุกร์นะครับ สำหรับดาวโจนส์ ค่ำคืนนี้เปิดที่บวก278 278บวก99ครับ เนาะตัวเปิด278 99แล้วก็บอกไว้ครับฝากบอกไว้สถิติดาวโจนส์ที่มีการออกผลนะครับ3สัปดาห์หลังสุดมาทุกสัปดาห์นะครับ น่าจะเท้าความน่าจะตั้งแต่เด้งบนล่างตรงๆแล้วก็รอบต่อมาเจาะ80แล้วก็รอบก่อนนู้น9เจาะ79 98ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ขอให้เดินต่อครับขอให้สถิติปิดดาวโจนส์เดินต่อแล้วกันครับ วันนี้มาฟังวิเคราะห์คร่าวๆครับวันนี้ไม่ค่อยง่วงเท่าไหร่ครับไม่ใช่ไม่ค่อยง่วงง่วงแต่ทนไหวครับ <laughs> ก็ส่งท้ายกันขอให้รวยๆขอให้เด้งนะครับ ดาวโจนส์ตอนนี้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับณขณะนี้ตอนนี้มันลงลบไปแล้ว ลงลบ80กว่าจุดไปแล้ว <laughs> 80กว่าจุดแล้ว ผมคิดเผื่อไว้แล้วผม ชอบแต่มีจุดสังเกตอย่างหนึ่งคือเอาง่าย ดาวโจนส์ตามนิเคอิมา2วันติดครับ2วันติดคือตั้งแต่วันพุธกับวันพฤหัสอะ นิเคอิมาดาวโจนส์6886เลยและเมื่อวานนี้7นิเคอิบ่ายมันอะไรนะผมถ้าจำไม่ผิดมัน275ใช่ไหม นั่นแหละ75 57มาดาวแล้ววันนี้นิเคอิปิดที่5720อาจจะมาดาวไปไม่ได้ครับ แต่จากตัวเปิดถ้าใครตามอยู่ผมบอกเลยคือดาวโจนส์จาก มันน่าจะปิดตัวเปิดอะ น่าจะแนวโน้ม ดีไม่ดีเอาตัวเปิดมาวินนะครับ7887อาจจะมาหรือ99อาจจะมากันไปได้เพราะตอนนี้มันลงลบครับนะ ผมจับ9ครับ ก็ ยังหวังว่ามันจะขึ้นบวกแล้วกันนะครับหวังว่าจะขึ้นบวกก็28เน้นที่ชุด9ไปก่อนแล้วกันนะถ้าไม่สนใจคู่ที่ผมจำนะ ก็คือ49นะครับ 79บวก00แล้วก็89 90ครับ89 90 100มา4ครับส่วนมาก9มันจะมากับ4 100มา4แต่ส่วนตัวผมว่าโอกาสเบิ้ลเป็นไม่ได้ครับถ้าเบิ้ล ติด44ไปครับติด44ไปนะติด44ไป1หาง หรือจะตอง4เลยถามว่าเน้นอะไรสุด เน้นอะไรเน้นอะไรเน้นอะไร99 99 99 นี่น่าจะ 49 ครับ 4994 เนี่ย 4994 ลองพิจารณาดูครับ 4994 ยังไงก็ฝากไว้แล้วกันครับ พูดเสร็จปุ๊บชักเริ่มง่วงแล้ว ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ หลังจากแตก 3 ตัวหรือไม่ว่าเด้งบนล่างก็มียอดเข้ามาทุกครั้งครับ บางท่านก็แสดง บางท่านก็บอกว่าโอนมา บางท่านก็บอกว่าไม่บางท่านก็ไม่ได้แจ้งจำนงมาว่าใครโอนไม่โอน ผมก็ขอขอบพระคุณไว้ณที่นี้ครับ เพราะบางท่านไม่อยากจะเปิดเผยนะครับ เพราะกลัวคนที่บ้านรู้เรื่องที่ผมไม่ทราบครับ แต่ก็ขอบพระคุณมากครับ เป็นสิทธิ์ของท่านเนาะ แต่ผมก็อย่างไรผมก็ต้องขอบคุณเผื่อๆไว้ก่อนครับนะครับ เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยบางท่านแจ้งบางท่านไม่แจ้ง และที่ไม่แจ้งก็เยอะเลยครับ ที่ไม่ท่านไหนที่ไม่ได้แจ้งเยอะมาก ผมก็ไม่ได้พูดไง ผมก็ ขอบคุณตอบแทนใน คลิปนี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกทีวันจันทร์ครับ สวัสดีครับ